ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง และในคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบพลังงาน ความลับของศัตรูผู้คิดอิจฉาริษยาคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เปิดโปงความลับของศัตรูส่งผ่านพลังงานของคุณ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกันมังกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุล มูนราศีมีนราศีกรกฎ ซักเซทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ โทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องคุณมี สิบแปด ยี่สิบหก สิบหก ห้า สอง สิบสี่ เก้า แล้วก็ สิบสาม นะคะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนว่า ณช่วงเวลาที่ผ่านมานะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าศัตรูนะ ผู้ที่คิดไม่ดีกับคุณเนี่ยนะ เขาทำอะไรไว้กับคุณบ้าง และส่งผลทำให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะพลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ แล้วก็มีความรักที่บริสุทธิ์ใสซื่อแล้วก็จริงใจต่อเพื่อนต่อสังคมนะ คุณไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนะคะ คุณเหมือนกับว่าเป็นผู้ให้หรือว่าใส่ใจเพื่อนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง หรือแม้กระทั่งความรักนะ คุณก็มอบให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากกลุ่มคนเหล่านั้นนะ ตัวของคุณเองเนี่ยจึงเหมือนกับว่ามีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคอยคุ้มครองดูแลคุณนะคะ หรือว่าบางคนท่านนะคะ อาจจะมีในเรื่องของครูบาอาจารย์ที่แบบเหมือนบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำบ้านก็ได้เป็นพระพิฆเนศนะ หรือว่าองค์ปู่ฤาษีต่างๆนะคะ ตัวของคุณเองเป็นผู้ตื่นรู้เป็นผู้ที่เหมือนกับอยู่บนนะคะ ยืนอยู่เหนือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะ ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาเรื่องราวสถานการณ์มามากมายนะ ได้หลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ ทุกอย่างแล้วตัวของคุณจึงเหมือนกับว่าสามารถใช้ชีวิตนะคะ อยู่ท่ามกลางปัญหาทุกอย่างนะ แล้วก็ปล่อยวางแล้วก็ให้อภัย พลังงานของคุณนะ เอ่อ เหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล หากใครที่คิดร้ายกับคุณ หรือว่าทำไม่ดีกับคุณ พวกเขาเหล่านั้นจะถูกตักเตือนนะ โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฟ้าดินจะลงโทษเขา พลังงานของคนที่เหมือนกับว่าคิดร้ายนะ ชีวิตของเขาเนี่ยนะคะ ถ้าเขามาคิดร้ายกับคุณหรือว่าทำไม่ดีกับคุณ ชีวิตของเขาอาจจะตกต่ำย่ำแย่ นะคะ หรือว่าเจอปัญหาในชีวิต เจอความเครียดในเรื่องของการงานการเงินนะ อยู่ในสภาวะของการที่แบบเหมือน เอ่อ กับความว่างเปล่าหรือว่าตกงานก็ได้นะคะ คือเหมือนกับว่าใครที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยชีวิตของเขาก็จะมีเหตุให้ต้องเป็นไป ตัวของคุณนั้นปล่อยวางให้อภัยนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบแม้จะเจอเรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์ร้ายๆเข้ามา แต่คุณก็สามารถนะคะ อยู่เหนือปัญหาได้นะคะ มี เอ่อ ตัวของคุณเองเนี่ยเหมือนมีเซนส์หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยนำทางคอยชี้แนะ นะให้แสงสว่างกับตัวของคุณนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเหมือนกับว่าคุณคิดดีทำดีเนี่ยนะคะ สิ่งต่างๆสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหมือนตัวของคุณนะมีแต่ในเรื่องของการที่แบบว่าโฟกัสในเรื่องการเงินนะความมั่นคงในชีวิตคุณจึงได้รับสิ่งเหล่านี้นะคะ คุณไม่ได้ไปเสียเวลากับปัญหาหรือว่าบุคคลที่มาสร้างปัญหาให้กับคุณนะ ตัวของคุณเป็นผู้ที่แบบ เรียกว่าหลุดพ้นจากสถานการณ์หลุดพ้นจากปัญหาหรือว่าศัตรูนะคะ ก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะ เป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับเรียกว่าดอกบัวดอกบัวที่อยู่เหนือน้ำนะคะ อยู่เหนือศัตรู หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่มีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์แล้วก็จริงใจ นะคะ แล้วก็พลังงานของคุณนะ อาชีพการงานของคุณ ความโดดเด่นของคุณ ความสำเร็จของคุณ ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของคุณเนี่ยนะ จะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิตให้กับคุณนะคะ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณนะ เป็นบทเรียนสอนให้กับตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ สามารถที่จะใช้ชีวิตนะ อยู่บนโลกมนุษย์นะ ด้วยความเรียกว่านะคะ เข้าใจ เข้าใจเรียนรู้ เข้าใจบุคคลนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะ ตัวของคุณเป็นคนจิตใจดีมากๆ เป็นคนที่อบอ้อมอารี ช่วยเหลือผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น หรือว่าอาชีพการงานของคุณเนี่ย มักที่จะเหมือนกับว่าทำให้ผู้อื่นหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ จึงมีบุญบารมีสนับสนุนหนุนนำในเรื่องของดวงชะตาชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิต นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เหมือนกับว่าศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้คุณ หรือว่าไม่สามารถที่จะทำร้ายทำอันตรายคุณได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความลับของศัตรูผู้คิดร้ายกับคุณนะคะ เรามาส่องความลับนะ หากมีใครคิดร้ายกับคุณเนี่ยนะคะ สาเหตุของการที่เขามาคิดร้ายกับคุณ เพราะอะไร พลังงานของคุณเป็นอย่างไรก่อนในสายตาของคนที่ คิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณนะคะ ตัวของคุณเป็นอย่างไรในสายตาของเขา เก้าถ้วยนะคะ มีความสุขสนุกสนานร่าเริง นะคะ กินดีอยู่ดีนะคะ เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ แล้วก็เป็นพลังงานคนที่คือแบบกินดีอยู่ดีมีความสุขนอนหลับพักผ่อนนะคะ แต่ตัวของคุณเองอ่ะเป็นคนที่ขยันนะคะ เป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคะ แล้วก็มีนิสัยของความที่แบบ ความอดทน ความกตัญญูรู้คุณนะ รู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะ อ่อมน้อมถ่อมตัว นะคะ แล้วก็มักที่จะได้รับโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภ มีความสำเร็จ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะเล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถ ความเก่งความฉลาดของคุณ พลังงานของคุณมีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีเป้าหมายในชีวิตที่อยากจะประสบความสำเร็จนะ ตัวของคุณก็เหมือนกับว่าคือ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ ตอนนี้เวลานี้คือแบบ อ่า คุณโฟกัสที่ชีวิตของตัวเอง คุณเลือกที่จะอยู่คนเดียว คุณเลือกที่จะทำเพื่อครอบครัวของคุณนะ คุณเหมือนกับว่ามีในเรื่องของการที่แบบเป้าหมาย เป้าหมายที่คุณทำเนี่ย ในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ย คุณจะทำเพื่อคนในครอบครัว เพื่อคนที่คุณรัก นะคะ แม้จะมีพลังงานบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างนะ คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ นะ หรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่สร้างความเดือดร้อนให้คุณ แต่คุณนะได้เรียนรู้ แล้วก็เข้าใจ คุณเข้าใจว่านะคะ เหมือนวงจรชีวิตมนุษย์เราเนี่ย จะต้องเจอเหตุการณ์นะคะ ทั้งดีและร้ายต่างๆมากมายนะ เมื่อถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ ตัวของคุณเนี่ยเหมือนยอมรับ ยอมรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือเหมือนกับว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง สามารถที่จะยอมรับนะปัญหาความทุกข์ต่างๆ หรือว่าแม้คุณจะเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆ คุณก็ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะได้เจอสิ่งใหม่ๆนะ แล้วก็ชีวิตของคุณเนี่ยเหมือนกับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ในสิ่งที่ศัตรูเห็นคือการที่ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเออใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็โฟกัสที่ชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ได้รับโอกาสแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ คือเหมือนกับว่าหมกเอ่อคลุกตัวอยู่กับงานอยู่กับเงินอยู่กับชีวิตของตัวเองไม่สุงสิงไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครนะคะ ไม่เสียอกเสียใจไม่ทุกข์ไม่ร้อน นะคะ ไม่ถดถอยไม่เรียกว่าเหมือนกับไม่ท้อถอยกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ จนทำให้ศัตรูได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว ในเรื่องของอาชีพการงานและความโดดเด่น คุณกลายเป็นเดอะสตาร์และคุณก็ยังดูมีอนาคตที่สดใส และก็นะจะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมากๆนะ นี่คือสิ่งที่ศัตรูได้เห็นนะตอนนี้เวลานี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความลับเกี่ยวกับศัตรูที่คุณอาจจะไม่รู้นะคะว่าการที่เขามาเป็นศัตรูกับคุณ การที่เขาอิจฉาคุณ การที่เขาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ย เป็นเพราะนะคะ เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องสงสารเขาก็ได้ เห็นอกเห็นใจเขาก็ได้ เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าแต่ละคนอ่ะ มันมีความคิดที่มันแตกต่างกัน มันมีวิสัยทัศน์ หรือว่าพื้นฐานของจิตใจที่นะคะ อ่อนแอแล้วก็เข้มแข็งแตกต่างกัน ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ความลับเกี่ยวกับศัตรูนะที่คุณต้องรู้เอาไว้ เขาปกปิดเรื่องอะไรอยู่ และการที่เขามาคิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ยนะคะ เป็นเพราะสาเหตุอะไร ศัตรูของเรานะก็มีหลายรูปแบบ ศัตรูคู่รักเก่าคนรักเก่านะ เพื่อนเก่าสังคมเก่านะคะ หรือว่าบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีในเรื่องของการแข่งขัน มีเรื่องของความอิจฉา มีเรื่องของการที่แบบเออชิงดีชิงเด่นกันอะนะคะ ความลับเกี่ยวกับศัตรูที่คุณต้องรู้เอาไว้ เจ็ดถ้วย โอ้ยมีมากมาย เพราะว่าศัตรูของคุณเนี่ยก็มีในเรื่องของ การที่อยากจะประสบความสำเร็จ นะ มีเป้าหมายในชีวิตอยากได้เงิน อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้ทรัพย์สินเงินทองนะ แล้วเขาก็ใช้ความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยเหมือนกับพยายามต่อสู้ดิ้นรนนะ กับอุปสรรคปัญหาขยันอดทนนะ แต่มันเหมือนกับอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาขัดขวางเขา นะ ทำให้เขาล้มเหลว ทำให้เขา เอ่อ เหมือนกับว่าไม่เหลืออะไรเลย หรือว่าผิดพลาดนะ ในสิ่งที่เขาต้องการ เหมือนกับว่าทำสิบ นะ ทำสิบอย่างได้หนึ่งอย่าง สำเร็จหนึ่งอย่างแค่เนี้ย ก็เลยทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่า คือด้วยความพยายาม ด้วยความอดทนของเขา ความต้องการของเขาเนี่ยมันทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ หรือว่าเขานะอยากจะมีความสุขนะ อยากจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ย แต่ก็ดันมาผิดหวังในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ชีวิตก็เลยมีปัญหานะ ตอนนี้เวลาพลังงานของศัตรูคือเหมือนกับว่า ไอ้สิ่งที่เขาเหมือนกับว่าอยากได้ นะ ไอ้สิ่งที่เขาพยายามที่จะรักษาไว้นะ มันเหมือนกับชีวิตของเขามันพังอะนะคะ มีเพื่อนมีสังคมมีบุคคลรอบข้างครอบครัวนะ ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าชีวิตครอบครัวแตกแยกแตกร้าว คู่รักไม่สนับสนุน คนรักหักอกนะ ชีวิตของศัตรูของคุณตอนนี้เคว้งคว้าง อ้างว้างเดียวดายนะคะ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า เออ อาจจะเรียกว่าเหมือนกับ มาเห็นชีวิตของคุณ มาส่องมาดูนะ เห็นชีวิตของคุณทำไม ทำไมคุณถึงได้ประสบความสำเร็จ ทำไมคุณถึงได้มีในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ทำไมถึงมีแต่คนรักคุณ ในขณะที่เขาก็ดี เป็นคนดีเหมือนกัน แต่ทำไมเขาถึงไม่ได้รับความรัก ไม่ได้รับความเมตตาจากเพื่อนจากสังคมนะ ทุกคนมีศัตรูเหมือนกันหมดนะ มีทั้งคนรักแล้วก็มีทั้งคนเกลียดนะคะ ในสิ่ง ในสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละ อยู่ที่ว่าเราจะจัดการบริหารความคิดความรู้สึกของเรายังไง แต่ศัตรูของคุณเขาจัดการไม่เป็นนะคะ เขามาเห็นคุณโดดเด่น เขามาเห็นคุณประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็เกิดความอิจฉาอีกนะคะ เกิดกลายเป็นศัตรูกับคุณอีกนะคะ เขาไม่สามารถบริหารจัดการความคิดความรู้สึกของเขาได้นะคะ คือเขาคิดว่า เออ ทำไมเขาถึงชีวิตไม่ดีเหมือนคุณ ในขณะที่คุณมีชีวิตที่ดีมีความสุข มีแต่คนอยากเข้าหาอยากเข้าใกล้ มีแต่คนชื่นชมชื่นชอบคุณนะ ในขณะที่เขาเนี่ยเรียกว่ามืดแปดด้านเลยนะคะ คือพยายามทำทุกอย่างและพยายามที่จะทำดี หรือว่านะ เออ แสดงเหมือนกับแสดงความรู้ความสามารถ หรือว่ามีความรู้ความสามารถอะไร เขาก็งัดออกมาหมดนะคะ ทั้งเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา หรือว่าทำตัวให้มีความสุขเนี่ย แต่ชีวิตของเขากลับเจอปัญหานะ จนเหมือนกับว่าคือไม่สามารถหลุดพ้นได้ จริงๆแล้วตัวของคุณก็มีปัญหานะ แต่คุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสที่ปัญหา คุณโฟกัสที่นะคะ เป้าหมายในชีวิต คุณโฟกัสที่การเงินนะ คุณไม่ได้โฟกัสที่คนมาวุ่นวายกับคุณนะคะ คือใครมาวุ่นวาย ใครมายุ่ง ใครมาพูดดี พูดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณ คุณไม่ได้โฟกัส แต่ศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบอาจจะด้วยจิตใจที่บอบบางนะคะ ก็ดันไปโฟกัสนะ กลุ่มคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดี ก็เลยทำให้นะจิตใจเขาล้มเหลวนะ หรือว่าเขาไม่มีความมั่นคงในด้านของจิตใจนะคะ บางทีศัตรูของเราเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ ทุกๆคนเนี่ยจะมีปัญหากันหมด มีอุปสรรคกันหมด อยู่ที่นะ เราจะจัดการชีวิตของเรายังไง เราจะรับมือนะคะ กับบทเรียนตรงนั้นได้อย่างไรนะคะ มันเหมือนกับว่าทุกๆคนเนี่ยจะเจออุปสรรคกันหมดนะคะ แต่ว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยในแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ย เราจะยอมรับปัญหาเหล่านั้นได้ยังไง เราจะพัฒนาตัวเอง เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ได้ยังไง ศัตรูบางคนก็คือเหมือนกับว่า ไอ้คนที่เหมือนกับมาอิจฉาคุณเนี่ย คือเขาอาจจะไม่สามารถที่จะจัดการกับความคิดความรู้สึกของเขาได้ จึงทำให้เขาเกิดความเกลียดคุณหรือว่าไม่ชอบคุณขึ้นมา หรือว่าอิจฉาคน หรือว่าคอยที่แบบเรียกว่าแซะ หรือว่าก่อกวนคุณ จริงๆแล้วนะ มนุษย์เราเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสชีวิตของคนอื่น โฟกัสชีวิตของตัวเอง ทำชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่เราได้เนี่ยนะ คือมันเข้าหาเรานะคะ แล้วก็ถ้าแบบเราไปเสียเวลาอยู่กับสิ่งเหล่านั้นกับชีวิตของคนอื่นเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เออ นอกจากจะเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้ทำให้เราได้อะไรขึ้นมาเลยนะคะ แต่ศัตรูของคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาจะต้องทำณตอนนั้นเวลานั้นคือเห็นชีวิตของคุณดีแล้วนะ เข้ามาเหมือนก่อกวน เข้ามาแซะ เข้ามาแหย่ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแย่อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นเหมือนกับความคิดความรู้สึกของคนที่เรียกว่า ไม่รู้ว่าจะเอาความทุกข์ของตัวเองไปโยนทิ้งที่ไหนนะคะ ก็เลยโยนใส่คุณอารมณ์เนี้ยนะ อย่างเช่นพลังงานของคนที่อิจฉา พลังงานของคนที่ไม่ชอบคุณ พลังงานของคนที่มีปมด้อยนะคะ เออ ปมด้อยของเขาเนี่ยคือแบบบางคนเนี่ยคือแม้เขาจะตัวโตนะ ร่างใหญ่กล้ามเป็นมัดๆ แต่จิตใจเขาอาจจะหม่นหมองหรือว่ามีความทุกข์ เวลาที่เห็นคนอื่นมีความสุขนะคะ มักที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าต้องนะหาวิธีที่จะปลดปล่อยความทุกข์นะ นี่คือความลับของศัตรูนะคะ คือเขามีความทุกข์อยู่ทุนเดิม เขามีปัญหาชีวิตของเขานะ เขาไม่สามารถจัดการนะความรู้สึกของเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาการเงินนะ ทุกสิ่งทุกอย่างจึงทำให้เขาเหมือนว่าผ่านมาเจอคุณ หรือว่าเห็นชีวิตของคุณ ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าศัตรูคนเนี้ย ก็เลยนะหันมาเล่นงานคุณนะคะ อย่างเช่นอ่ะคุณเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตได้ดี หาเงินเก่งนะ มีความสุขอยู่กับการทำงานของตัวเองนะ มีทางเลือกมีโอกาส ในขณะที่เขาไม่มีทางเลือกไม่มีโอกาสนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ไขว่คว้าค้นหา แต่สิ่งที่เขาคิดจะทำก็คือการเข้ามาเหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกแย่นะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับคิดอิจฉา ทุกๆคนนะจะคิดแบบนี้คือแบบขอให้ฉันได้ปลดปล่อยเถอะ ขอให้ฉันได้แสดงออกถึงความคิดที่ไม่ดีต่อคนอื่นเถอะนะคะ แล้วก็ไปอารมณ์นี้นะคะ และพลังงานของคนที่คิดไม่ดีกับคุณหรือว่าอิจฉาคุณนะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะส่งผลทำให้ชีวิตของเขาเป็นยังไง King of Wands นะคะ แม้เขาจะมีอาชีพการงานที่ดี มีเพื่อนมีสังคมที่ดีนะคะ แต่ภายในจิตใจของเขาเนี่ยนะมันหม่นหมอง มัน toxic หรือว่าการแสดงออกนะคะ ชีวิตของเขามันเหมือนกับว่าคือ มันเป็นความรู้สึกที่ฝังในจิตใจของเขา ความเจ็บปวด ความเสียใจ เขาไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากปัญหาเหล่านั้นได้ มันเหมือนกับว่า คือไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ชีวิตเขาก็ไม่มีความสุขเนี่ย เขาไม่รู้จักปลดปล่อยความทุกข์ของตัวเอง เขาไม่รู้จักเหมือนกับว่าเนี่ย เหมือนกับเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์แล้วนะ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ไม่ยอมปล่อยให้ความทุกข์เหล่านั้น มันหายไปจากความรู้สึกนะคะ ไม่คิดที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่คิดที่จะทำสิ่งใหม่นะ ทำให้มันดีอารมณ์นี้นะ พลังงานของศัตรู และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูหรือว่าคนที่คิดร้ายนะคะสิ่งเหล่านี้เขาคิดจะทำอะไรกับคุณไหม The Judgment มันเหมือนกับว่าวิบากกรรมหรือว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณคำพูดการกระทำต่างๆนะเขาจะได้รับในเรื่องของผลกรรม ส่วนตัวของคุณ คุณจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุข ไม่ว่าศัตรูหรือว่ากลุ่มคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ย เขาจะวางแผนหรือว่าเล่นงานคุณในรูปแบบไหนก็ตาม แต่คุณก็สามารถที่จะรับมือ นะ หรือว่าเข้าใจ หรือว่านะสามารถที่จะทำชีวิตของตัวเองให้ดีมีความสุข หรือแม้กระทั่งนะ ไม่ว่าศัตรูคิดจะทำอะไรกับคุณ นะ แอบเล่นงาน แอบแทงข้างหลัง หรือว่าแอบดู เออหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับผลงานของคุณเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับ คือเขาพยายามเนี่ยระบายความคิดระบายความรู้สึกความเจ็บปวดความเสียใจหรือว่ากลั่นแกล้งคุณทุกรูปแบบ หรือว่าจ้องจับผิดนะเล่นงานคุณทุกรูปแบบเพื่อที่จะทำให้คุณนะรู้สึกแย่นะกับสิ่งที่คุณทำ นะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการตำหนินะ ติเตียนหรือว่านะ เหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกแย่ในผลงานอ่ะ ไม่ชื่นชอบไม่ชื่นชมในตัวของคุณนะคะ เป็นพลังงานของการที่แบบศัตรูอาจจะเหมือนกับโผล่มาแวบๆอ่ะ มันเป็นกลุ่มพลังงานของคนที่เหมือนกับ เออ คนที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนดี คนที่ไม่รู้ว่าจะจัดการชีวิตของตัวเองได้ยังไง อารมณ์นี้นะคะ คือไม่ต้องไปแคร์นะ ความลับของศัตรู หรือว่ากลุ่มศัตรูที่แบบมามาหายหายผุผุโผล่โผล่นะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้มาสนใจคุณอยู่ดีเหมือนผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ฉะนั้นชีวิตของคุณคือจำเป็นที่จะต้องหันหลังให้กับกลุ่มพลังงานเหล่านี้ เลือกที่จะโฟกัสชีวิตของตัวเอง เลือกที่จะโฟกัสในเป้าหมายของตัวเอง เลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองนะคะ สมควรที่จะ ทำ นะคะ คือศัตรูเหล่านี้มันเหมือนกับว่าชีวิตของเขาอ่ะ คืออาจจะเคว้ง อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะ อาจจะชีวิตล้มเหลว มีปัญหาการเงิน มีปัญหาการงานนะคะ แล้วก็นะมีความเครียดเมื่อเปรียบเทียบชีวิตเขากับชีวิตคุณแล้วนะคะ เขาเครียดมากเลย เขาไม่มีความสุขนะ เขาไม่รู้จะไปไหนดี เขาไม่รู้จะทำยังไงดีกับชีวิตของเขา เขาไม่รู้จะทำยังไงดีให้เขามีเงิน มีความร่ำรวย มีความมั่งคั่งมากขึ้น เขาไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรที่แบบแบบ เหมือนเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้อะไรเงี้ยนะคะ เมื่อคุณเจอศัตรูแบบเนี้ยนะ ไม่ ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าเขามีปัญหาของเขาอยู่แล้วนะ เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเก่าอ่ะ คุณต้องตัด นะ พลังงานหน้าไพ่บอกว่าคุณต้องตัดพลังงานเหล่านี้ออกจากชีวิตแล้วอย่าไปสนใจเขา แล้วนะไปโฟกัสชีวิตของตัวเองเลยนะคะ ไป ทำในเป้าหมายของคุณเลยนะ ศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบ เขาไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆในชีวิตของเขาได้ สิ่งที่เขาทำได้นะคะ ก็คือการที่แบบเหมือนแวะเวียนเข้ามาดูชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับมีความชื่นชม หรือว่ามีความชื่นชอบ หรือว่ามาคอยจับผิดชีวิตของคุณแหละนะ แต่จริงๆแล้วชีวิตของเขาเนี่ยคือไม่รู้จะไปไหนดี ชีวิตของเขาคือต้องการมีความสุขเหมือนคุณ ต้องการความมั่งคั่ง ต้องการความสำเร็จนะคะ ต้องการสิ่งดีๆเหมือนคุณ แต่ทำไม่ได้เหมือนคุณนะคะ ท้ายที่สุดแล้วคือแบบคือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไป นะเขาไม่สามารถที่จะมาทำร้ายทำอันตรายคุณได้นะเมื่อคนเมื่อคุณเนี่ยไม่สนใจเขานะท้ายที่สุดแล้วเขาก็นะจะไปสนใจชีวิตของตัวเขาเองหรือว่านะเขาอาจจะไปสนใจชีวิตคนอื่นที่เหมือนกับว่าโดดเด่นหรือว่าประสบความสำเร็จกว่าเนี่ยไพ่หกดาบเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ พลังงานของตัวของคุณเนี่ยไม่ต้องไปใส่ใจพลังงานเหล่านี้เลยนะคุณทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขก็เพียงพอแล้วอย่าไปสนใจนะคะ เหมือนศัตรูหรือว่า เรื่องราวเออว่าทำไมเขาถึงมาก่อกวนเรา ทำไมเขาถึงมาพูดทำไมเขาถึงมาทำให้เรารู้สึกแย่นะเพราะว่าชีวิตของเขาไม่รู้จะไปไหนดีชีวิตของเขาเคว้งคว้างชีวิตของเขาไม่ประสบความสำเร็จ นะคะชีวิตของคนเหล่านี้เหมือนกับว่าคือก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเหมือนเข้ามาเพื่อที่จะแวะเวียนนะมาดูนะดูแล้วก็ไปนะดูแล้วก็ผ่านไปอารมณ์เนี้ยนะท้ายที่สุดแล้ว ก็ไม่ได้ส่งผลถ้าแบบเราไม่ได้คิด เอ่อในรูปแบบของการที่แบบอ่าเก็บคำพูดเก็บการกระทำของกลุ่มคนเหล่านี้มาใส่ใจท้ายที่สุดแล้วนะคะศัตรูเหล่านี้หรือว่าคนที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยก็ทำอะไรคุณไม่ได้อยู่ดี นี่คือความลับของศัตรูนะคะจริงๆแล้วไม่ได้คิดอยากจะนะทำอะไรคุณหรอกเหมือนแวะเวียนผ่านไปผ่านมารู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นมีความสุขรู้สึกว่านะคะคุณนั้นประสบความสำเร็จเห็นในสิ่งที่คุณทำ นะเหมือนกับว่าชื่นชมชื่นชอบหรือแม้กระทั่งนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะงานออนไลน์ต่างๆเนี่ยจะเจอคอมเมนต์ละลานจะเจอนะในสิ่งที่แบบเหมือนกับว่า กลุ่มคนที่ไม่ได้ชื่นชอบชื่นชมคุณนะคะเป็นหลายรูปแบบนะทั้งมาตำหนิติเตียนนะทั้งมาเอ่อพูดมาทำอ่าเป็นเรื่องราวแบบนี้คือเราต้องเข้าใจนะทำงานโซเชียลออนไลน์แล้วก็ต้องเหมือนกับว่าเออเหมือนกับไม่ไม่เก็บคำพูดไม่เก็บคอมเมนต์เหล่านี้มาใส่ใจท้ายที่สุดแล้วนะผู้คนเหล่านี้ก็คือมาชื่นชอบชื่นชมคุณแหละเพราะว่าเขาทำไม่ได้เหมือนคุณนะส่วนเพื่อนบุคคลสังคมรอบข้างนะจริงๆแล้วต่างคนก็ต่างใช้ชีวิตต่างคนก็ต่างนะ เหมือนกับว่าหาเงินหาทองใช้อ่ะนะคะคือมีอาชีพการงานต่างคนต่างอยู่นะคะ เออท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่ได้เหมือนกับว่า มาเอาเงินให้เราใช้หรือว่าเราก็ไม่ได้เอาเงินไปให้เขาใช้ นะคะชีวิตของใครของมัน นะคะท้ายที่สุดแล้ววิบากกรรมมันก็จะทำงานนะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะเขาพูดนินทาคุณนะไม่ใช่ว่าเขาจะพูดนินทาคุณเพียงแค่คนเดียวเขาอาจจะพูดนินทาคนอื่นนะคุณอาจจะเฉยแต่คนอื่นอาจจะไม่เฉยนะคนที่จะแบบจะเล่นงานเขาอ่ะก็อาจจะเป็นคนอื่นหรือว่าคนที่เหนือกว่าเขาคนที่สามารถจัดการเขาได้อ่ะ นะคะมันก็จะต้องมีเหมือนในเรื่องของวิบากกรรมส่งผลทำให้คนที่นะคิดไม่ดีกับคุณเนี่ยได้รับผลกรรมนะท้ายที่สุดเนาะฉะนั้นถ้าแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สามารถจัดการคนแบบนี้ได้เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ